สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER นะครับ และนี่คือเกม Digimon Master วันนี้นะครับสารานุกรม Digimon อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ เรามาทำความรู้จักกับ Imperial Dramon Fighter Mode กันก่อนนะครับ อ่ะ ที่เห็นตรงนี้เป็น Dragon Mode ใช่ไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนร่างนะครับ เป็น Fighter Mode นะ Imperial Dramon Mode Change Fighter Form นี่มาแล้วครับผม สุดยอดโคตรเท่บอกเลย อ่าอย่างนี้ได้อยู่นะครับ แต่ขอแคปทำรูปก่อนนะ เรียบร้อย <laughs> ทีเดียวอ่าฮะมาดูข้อมูลกันนะครับ Imperial Dramon Fighter Mode นะครับ ก็เป็นดิจิมอนระดับ Rank S บวกเลยนะ เป็นประเภทวัคซีนธาตุแสง ชนะมืดแพ้เหล็กนะครับ ชนะไวรัสแพ้ Data ชนะ เอ็น โอ แพ้ ยู เอ็น ครับ และยังสามารถใส่ chipset ได้ถึง สาม ช่องได้แก่ chipset เอ็น เอส พี chipset ดี อาร์ แล้วก็ chipset ดับเบิลยู จี นะครับ Imperial Dramon Fighter Mode ไม่สามารถขึ้นไปขับขี่ได้นะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับและยังมีสอง skill ให้เลือกใช้ได้กันหนึ่ง โพชิตอนเลเซอร์ครับ คือยิงพลังดุจปืนใหญ่จากแขนขวา กับสอง Giga Dash นะครับ คือการได้รวมพลังไว้ที่หน้าอก แล้วยิงเป็นลูกพลังที่รุนแรงออกไปอ่ะนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test นะครับ ถ้าโจมตีธรรมดานะ เฮ้ย ผมว่าเท่นะ เออ เท่บอกเลยนะครับ นี่ นี่ เออ นี่คือการโจมตีธรรมดาของ Imperial Dramon Fighter Mode นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ เออ ก็มา test ตัวละครนะครับ ใครที่จะเล่นนะครับ ผมบอกไว้เลยนะว่าตอนนี้เซิร์ฟไทย เอ่อ มันไม่มีตัวดิจิมอนที่คูณ stat แล้วนะครับ ยกเว้นที่เป็นตัวกิจกรรมอะเนาะ ซึ่งบอกเลยว่า stat ของดิจิมอนเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันนะครับ พูดง่ายๆ ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับ เล่นได้หมดเนาะ อ่า เจ้า Imperial Dramon Fighter Mode ก็เป็นระดับ Rank S บวกนะครับ อาจจะสูงกว่าพวก Wargreymon X หรือพวก Victory Greymon ที่เป็น Rank S ธรรมดาใช่ไหม เออ ใช้งานได้นะครับ ก็ลองดูนะ ผมเห็นหลายคนก็เล่น นี่คือท่าโจมตีธรรมดานะครับ ต่อไปจะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า โพชิตอนเลเซอร์นะครับ โพชิตอนเลเซอร์ โอ้โห ยิงพลังพุ่งเข้าไปครับ อ่าฮะ โพชิตอนเลเซอร์ นี่ เป็น skill เดียวนะครับ เอ้าปะโถ คือต้องบอกก่อนครับว่ามันกินพลังงานสูงมาก นะครับ โอ้ต้องแปลงร่างกันใหม่ <laughs> ขออภัยขออภัย นะครับ เออ ผมต้องแปลงร่างกันอีกนะครับ ร่างแปลงค่อนข้างเยอะเนาะ อ่ะผมต้องระวังพลังหมดด้วยนี่ โปชิตัน เลเซอร์เออเอือนะครับ ได้ไหมได้อยู่ โปชิตันเลเซอร์ เอือนะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นกิกาเดสนะครับผม กิกาเดส อ่าโอเค อ้าว ติดบั๊กเหรอ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ขออีกที กิกาเดสโอ้ย cooldown นานอยู่ นะครับ กิกาเดส เออเมื่อกี้มันติดบั๊กนะครับมันต้อง ต้องระมัดระวังนะฮะ อันนี้ก็คือตรงตามอนิเมะเนาะกิกาเดสนะครับกิกาเดส ยิงไปเลย เสียดายเป็น skill เดียวนะครับ อ่าขอดูมุมนี้นะ รอรอแป๊บนึงนะ กิกาเดส ได้ไหมนี่ไง วาร์ปยิงเข้าไปเลยเออ กิกาเดส cooldown นานไปนิดนึงนะ โอเค เออ นี่ครับ เตะต่อยไปบางพาง ให้ cooldown skill มันหมดนะครับแล้วก็ใช้ใหม่เนาะ กิกาเดส นี่ โบชิตอนเลเซอร์เออ โบชิตอนเลเซอร์นี่ไง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Imperial Dramon นะครับ Fighter Mode นะครับเท่นะอืม ก็ลองหามาเล่นได้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย